ฮวงจุ้ยเที่ยงวันกับกรณีศึกษาที่ท่านอาจารย์สอนให้เข้าใจถึงเรื่องเวลาส่งผลต่อฮวงจุ้ยอย่างไร อีกทั้งปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะทิศทาง ดวงชะตา อาชีพ เฉพาะคนเฉพาะบ้านโดยแท้จริง
มันมีปัญหาอย่างที่อาจารย์พูดอธิบายให้ฟัง สิ่งที่คุณทำได้และดีที่สุดคือย้ายบ้าน อย่าอยู่ บ้านนี้ถึงขั้นทำให้เจ้าบ้านติดเตียง ติดเตียงเป็นผักตาย คือต้องบอก นะอาจารย์ต้องบอกชอบไม่ชอบ ก็ บันทึกไว้ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวพอเจอแล้วมันเหมือนอาจารย์ทำบาปอาจารย์ เจอปัญหาแล้ว ไม่พูดไปตรงๆคือบ้านหลังนี้นะฮะทิศทั้งหมดเนี่ยทิศโดยปกติ นะทั้งหมดเลยทิศที่สมบูรณ์ที่สุดมันก็ประกอบไปด้วยเหนือใต้ออกตก เหนือใต้ออกตกแล้วก็ทิศเฉียงทั้งสี่ ออกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือรวมแล้วก็คือ8ทิศ แต่ละทิศเป็นตัวแทนของ ชีวิต ในแต่ละมุมในแต่ละด้าน อย่างเช่นทิศเหนือเกี่ยวข้องเรื่อง เงินที่เป็นรายได้จากการประกอบการ เกี่ยวข้องกับการประกอบการ ถ้าทิศนี้หายไปเราจะอ่อนแอในเรื่องนี้ ทิศใต้เป็นทิศที่เกี่ยวกับ การยอมรับ เกี่ยวกับชื่อเสียง ถ้าหายไป เราก็จะอ่อนแอ คือรวมๆแล้วเนี่ย คุณสมบัติของทั้ง8ทิศรวมกันก็คือความปรารถนาของคน ถ้าจะสมบูรณ์บ้านนี้จะต้องไม่เสียหายเลย แต่ปรากฏว่าบ้านนี้เนี่ยใน8เสียไป7ณขณะนี้เสียไป7ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปว่าถ้าไม่ใช่5คนอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่ใช่เวลาที่ผ่านมานะคุณเข้าถูกจังหวะ ใช่ไหม แล้วก็เป็นช่วงเวลาของตรงกับสายอาชีพ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่อาจารย์พูดมาถึงณตอนนี้ มันคือฮวงจุ้ยแล้ว นี่คือทำฮวงจุ้ย ให้คุณแล้วเพราะอาจารย์วิเคราะห์ออกมา บอกให้รู้ทั้งหมดแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้ทำ
ค่ะ
คือตอนเนี้ย โดยตัวบ้านกับพื้นที่
ค่ะ
มันเหมือนนักกล้ามใส่เสื้อ กล้าม มันต้องรัด <laughs> ที่นี่เนื้อที่มัน เล็กแต่บ้านมันใหญ่ ใหญ่ครับที่ ยิ่งถ้า คุณขยายออกไปปั๊บมันก็ยิ่งไม่มีที่
อืม
แต่ว่าคนจะรวย มันต้องมีที่ ถ้าไม่มีที่เนี่ย มันก็เหมือนอยู่ในที่ที่แออัด นะกระเบียดกระเสียน เราก็ได้ในระดับหนึ่งเนี่ยด้วยความที่เรามีต้นทุนอันนี้เขาเรียกต้นทุนเนี่ยที่พูดมาว่าของคุณทั้งอาชีพทั้ง หมายเลข แต่ว่าโดยเวลาอีกเหมือนกันเนี่ย หมายเลขนี้ กำลังจะไม่แข็งแรง คุณทั้งสองคนเป็นคนหมายเลขหนึ่ง คนหมายเลขหนึ่งในช่วงเวลาตั้งแต่ปี67หรือตั้งแต่ปีนี้66ไปจนกระทั่งถึง887โดยภาพรวม
ค่ะ
จะเป็นคนที่พบปัญหาและอุปสรรคเยอะ
อืม
เวลามันเปลี่ยน
ค่ะ
มันก็จะกระทบกับเรา เนี่ยมัน อันนี้ฮวงจุ้ยล้วนๆเลยยังไม่ต้องทำอะไรเราก็โดนฮวงจุ้ยอยู่ทุกวัน
อืมค่ะ ถ้าจะให้ย้าย ภายใน2-3 ปีนี้คือการเงินหนูก็คงยากอะค่ะอาจารย์
เข้าใจครับคือนี่แหละก็คือ อาจารย์ถึงต้องถามไงว่าเข้ามาอยู่แล้วรู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า กลัวคุณเขว
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คุณบอกมันดี ก็อาจารย์ก็อธิบายไปแล้ว
แต่ว่า
หนูต้องอยู่ในที่รก
โดย
โดยอาชีพโดย
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างก่อน
โดยส่วนตัวหนูมีความรู้สึกว่า ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว รู้สึกว่า drop ไปเยอะ ค่ะ
ถ้าครบ3 ปี
อืม
3 ปีหนีไม่พ้นนี่คือหลักธรรมดาของฮวงจุ้ยเพราะว่าเราอยู่ไปเนี่ยมันเหมือนสภาพแวดล้อมมันทำให้เราเกิดความคุ้นชิน
อืม
นึกออกไหมเราเข้ามาปั๊บเราคุ้นแล้วบ้านเราเป็นยังไงยังไงหลับตาเราก็นึกได้ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็คือมันซึมซับเข้าตัวเรา แล้วทำให้เรามีกรอบ กลายเป็นนิสัย ซึ่งไอ้นิสัยที่เราได้รับจากสภาพแวดล้อมมันเป็นสิ่งที่มันไม่โอเค
ค่ะ
แต่เราจะไม่รู้ตัว เพราะนั้นแนะนำเบื้องต้น คุณ ต้องเรียน ไม่ไปที่โรงเรียนก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าติดตามค่อยๆฟังและแอบสอบไปเรื่อยๆอะไรที่คุณปรับได้คุณปรับ อย่างตอนนี้ถ้าพูดตรงๆเลยลูกคุณคนเดียวแต่ของเล่นทั่วบ้านเลย
อืม ใช่
<laughs> นะมัน เขาห้ามมีของเล่นกระจัดกระจายทั่วไปเพราะของเล่นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ มันเป็นในเชิงถ้าพูดง่ายๆสั้นๆก็คือมันแค่เป็นแอนิเมชัน มันไม่ใช่
ความจริง
มันไม่ใช่ความจริงมันเป็นแค่ความฝัน เพราะนั้นเวลาที่มันไปกอง ในแต่ละทิศ ความปรารถนาในทิศนั้นๆมันก็จะกลายเป็นเพียงแค่ความฝันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กเริ่ม โกหกเป็น ของพวกนี้ต้องเก็บ เริ่มมีความคิดของตัวเองเป็นอิสระเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ของพวกนี้จะกลายเป็นอัปมงคลกับพื้นที่ทันที มันสะสมไม่ได้ คือปีที่แล้วเนี่ย พลังของความมั่งคั่งเนี่ยมันอ่อนแอลงประมาณ 50-60% นะครับปีที่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่เดือนตุลา
ใช่
อืม
ใช่เลย
เนี่ยอันนี้คือ เวลาของฮวงจุ้ย
อืม
ซึ่งถ้าคุณรู้ในเรื่องของพวกนี้หรือคุณตามอาจารย์ประกาศอาจารย์จะบอกกับศิษย์เป็นระยะระยะอยู่เสมอช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนั้นเป็นยังไงเหมือนอย่างตอนเนี้ยอาจารย์ระดม บอกให้ลูกศิษย์เนี่ยแก้ไขฮวงจุ้ยแม้กระทั่งผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะรวยเป็นพันพันล้านนี่ก็อาจารย์ก็ต้องเตือน เพราะว่า คุณรวยได้คุณก็จนได้
อืม
ถ้าแค่คุณพลาดเท่านั้น
ค่ะ
เนี่ย เพราะฮวงจุ้ยนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะหน้ามันเป็นเรื่องที่ดูถอยอดีตได้
ค่ะ
ดูไปในอนาคตได้ นะเราสามารถ มันมีเส้นทางมันมีวิชาที่จะบอกได้เหมือนอย่างเงี้ยอาจารย์มาดูเสร็จปั๊บ อาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟังว่าคุณเจออะไร
ค่ะ
ซึ่งมันจะหมายถึงต้องถอยกลับไปด้วยการปัจจุบันด้วย
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปในอนาคตด้วย
แล้วอาจารย์ว่าถ้า คือ ยุบห้องนี้กับเติมอันไหนมันเหมาะสมกว่าค่ะ
มันขึ้นอยู่กับความจำเป็นของคุณอะนะถ้าคือมันไม่ได้มัน ในมุมของทางฮวงจุ้ยเนี่ย
เติมให้เต็ม
เติมให้เต็ม
ไม่ให้แหว่ง
ถ้าคุณยังโยกย้ายไม่ได้
ค่ะ
แต่ถามว่ามันจะดีขึ้นมากไหมมันก็อาจจะประมาณทรงๆโดยที่ไม่หัวทิ่ม
ค่ะ
คือปกติแล้วบ้านที่กำลังต่อเติมเนี่ยเขาไม่ให้อยู่
ต้อง
อ๋
อ่า
ย้ายออก
อ
ต้องย้ายไปอยู่ข้างนอก
อืม
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องอยู่เนี่ย เราจะต้องทำแบบต่อเติมแบบสะอาด
ค่ะ
แล้วต่อเติมแบบ ทำจากข้างนอก
ค่ะ
อืม
ให้มีความจำเป็นน้อยที่สุดที่จะมากระทบข้างในยกเว้นว่าเมื่อมีความจำเป็นก็รีบทำให้เร็วที่สุดต้องวางแผนให้ดี
อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวเขา
อืม
ตัวคุณด้วย คือมันอย่างนี้ ที่นี่ผู้หญิงเป็น หัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
นะ แต่ตำแหน่งที่มันหายเนี่ย มันเป็นตำแหน่งผู้ชาย
อืม
แล้วก็เป็นตำแหน่งของหัวหน้าครอบครัวสองอย่าง ทีนี้ที่นี่ มีทั้งผู้ชาย ที่ถือว่าในบ้านนี้อายุมากที่สุดก็คือคุณ
อืม
งั้นในขณะเดียวกันเจ้าบ้านผู้หญิงเนี่ยสวมสอง หมวกสองใบก็คือเป็นผู้หญิง เป็นเจ้าบ้าน เพราะฉะนั้น มันโดนสองคน
โดนทั้งคู่
อืม
อืม แล้วเปลี่ยนเขาเป็นเจ้าบ้านได้ไหม
เปลี่ยนไม่ได้ต้องตามพฤติกรรม
อืม
อ๋อ
ฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องของ กฎ เป็นเรื่องของการปฏิบัติ
ค่ะ
คืออย่างน้อยส่วนหนึ่งที่ท่านอาจารย์กล่าวคุณสองคนต้องไปเรียนตรงที่มากขึ้น
มันถึงจะมีความเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์กำลังกล่าวถึงว่า
เหมือนคุณซื้อรถใหม่อ่ะถ้าคุณ ไม่รู้อะไรเลยคุณขึ้นไปนั่งคุณก็ทำอะไรไม่ได้สักแต่ว่ามี
ขับอย่างเดียว
สักแต่ว่ามีไปงั้น
ค่ะ
ฮวงจุ้ยนี่มันอยู่กับคุณไม่ได้อยู่กับอาจารย์คุณต้องบริหาร
ต้องเรียนรู้
ตอนอาจารย์ทำให้เนี่ยมันโอเคมันอาจจะอยู่ได้สักปีสองปีอะไรเงี้ย
ระยะหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะลงไปอีกเพราะว่ามันเริ่มไม่ใช่ฮวงจุ้ยที่อาจารย์
เปลี่ยน
อืม
อ๋อ
เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องทรงสภาพนี้ไว้นะประมาณนี้นะ
อ๋อ โอเค
ต้องมีการ maintenance ต้องดูแลต้องเวียนแก้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเคค่ะ อ่า ค่ะ
คือเวลานี้ดาวแห่งความมั่งคั่งหรือพลังแห่งความมั่งคั่งของคุณเนี่ยมันเฟดไปแล้ว
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณ ลูกคุณตอนนี้กี่ขวบ
ห้า
ห้า
5 ขวบก็ใน5 ปีนับตั้งแต่ลูกที่ลูกเกิดมา แล้วก็โดยเฉพาะพอลูกเกิดมาแล้วเข้ามาอยู่บ้านเนี้ย
มาอยู่บ้านนี้
ค่ะ
ใช่
ชีวิตมันอัพ
ใช่
อืม
มันเป็นคนไม่ใช่บ้าน
อืมคือตั้งแต่มีลูกก็คือได้ตลอด
ดูดีขึ้นเลย
มัน
ใช่
เป็นความสัมพันธ์ของตัวบุคคลครับ
เป็นฮวงจุ้ยที่เกิดจากคน
อ๋อ
อาจารย์ถึงบอกว่า5 คนที่ต้องอยู่ด้วยกัน
อืม
ตามบ้านหลังนี้
มีใครตายไม่ได้เลย
เขาแยกไปเรียนที่อื่นแยกไปแล้วต้องไปอยู่หอคุณก็ drop
<laughs> อ๋อ
มันไม่ได้เป็นฮวงจุ้ยที่แข็งแรงแต่คนจะไม่รู้
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่อธิบายให้ฟัง เวลาพอมีตังค์อ่ะมันก็จะทำอะไรที่แบบเว่อร์
ค่ะ
และไอ้ความเว่อร์มันทำกับทำให้ พลังฮวงจุ้ยที่ตัวเองมีเนี่ย
เสียไป
มันเสียไปมันก็หัวทิ่ม
อืม
ไปลงทุนแบบ นึกว่าเอ้ยมันเป็นเพราะความสามารถความเก่งของเราอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นองค์ประกอบซึ่งมันจะต้องอ่านให้ออก
อืม
แล้วเวลานี้อาจารย์อ่านให้คุณฟังให้คุณเข้าใจก่อน
อืม
เพราะว่าทำยากมาก นะทำยากมากตั้งแต่ทิศทางเนี่ยหันอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคแล้ว
ค่ะ อืม อืม
ถ้าคุณจะ drop คุณอาจอยากจะรู้ว่าถ้า drop นี่ drop ลงไปแค่ไหน
ค่ะ
อย่างน้อยสุด 50%
อืม เยอะมากเลยอาจารย์
ฮะ
นี่อย่างน้อยนะ
นี่อย่างน้อยนะ
ค่ะ
นี่บอกให้ชัดเจนเลย
ค่ะ
ถูก
เพราะมันต้องรู้อ่ะถ้าคุณไปเจอวิชาปลอมเข้าไปเจอ ครูบาอาจารย์ปลอมเข้ามาถึงก็แนะนำทางนี้ติดอันนี้ติดอันนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันไม่ได้
อืม
มันเหมือน คุณเอาของดีๆไปติดในถังขยะ
อืม
อืมอืม
ยังไงมันก็คือถังขยะ
อืม
คุณจะเอาถังขยะไปใส่เพชรพลอยอะไรยังไงตั้งเอาไว้ ในรูปลักษณ์เดิมมันก็คือถังขยะ
อืม
มันไม่ได้ช่วยให้มัน มีอะไรดีขึ้น
ครับ
อืม อืม
เนี่ยตอนเนี้ยที่แนะนำคุณเนี่ยคือฮวงจุ้ยแล้วแต่เป็นฮวงจุ้ยเบื้องต้นซึ่งมันแก้อะไรไปมากกว่านั้นเนี่ยมันไม่โอเค
อืม
แต่ถ้าคุณเรียนต่อไปแล้วคุณเข้าใจ อันนั้นน่ะต่อให้คุณได้ เพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องมีเฮ้ยจะต้องเสียตังค์ทำนู่นทำนี่ทำนั่นตอนนี้ยังแนะนำว่าเอาแค่ที่คุณถามอาจารย์มาว่าต่อเติมได้ไหมแล้วฮวงจุ้ยมันจะดีไหมก็แค่บอกว่าเอ้ยเนี่ยของที่มันกระจายกระจายคุณเก็บรวมๆนะอย่าให้มันกระจาย
ค่ะ
พอเป็นแบบนี้สมมตินะพื้นที่ตรงนี้มุมนี้พอมันโล่งปั๊บมันคือพลังที่เข้ามาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ตอนนี้มันเข้ามา ไม่มีที่จะอยู่
อืม
มันก็จะกลายเป็นดีขึ้น หรือ ลดความเสียหายลง
อืม
คุณมีลูกหก นะมีลูกเนี่ยที่เกิดมาเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพลังหก
ค่ะ
อาจารย์ถึงบอกได้ไงว่านับตั้งแต่คุณมีลูกเนี่ยทุกอย่างดีขึ้น
ค่ะ
แล้วพอมาย้ายมาที่เนี่ยมันยิ่งดีขึ้น
ค่ะ
เพราะว่ามันรวมกันฮวงจุ้ยระหว่างคนกับบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าณเวลานั้นถ้าต่อไปนี้มันจะไม่ใช่ตั้งแต่มกราตั้งแต่ตุลา
ค่ะ
เห็นไหมเหมือนอย่างเนี่ยที่ถ้าคุณติดตามนะถ้าแต่คุณติดตามคุณจะเห็นว่าอาจารย์ระดมให้ลูกศิษย์เนี่ยเร่งทำแซคีเอาไว้
อืม
แต่อย่างคุณไม่เข้าใจไงยังมองไม่เห็นพลัง อาจารย์ก็แนะนำคุณไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ต้องอินกับมัน
อืม
มันเป็นการพลิกฝ่ามือเลย จากขาวเป็นดำเลยพอลงไปทำพิธีพอขึ้นมาปั๊บนี่ ชีวิตเปลี่ยนแล้ว เพราะตอนเนี้ยคุณดีเนี่ยคุณแยกกันไม่ได้เพราะต่อไปเด็กโตเด็กเกิดจะไปมีครอบครัวเด็กเกิดจะไปเรียนต่างประเทศหรืออะไรคุณ drop ไปแล้วเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับคุณคุณควบคุมตรงนี้ไม่ได้
อืม ค่ะ
คุณถ้าคุณจะทำฮวงจุ้ยแล้วคุณอินกับมันคุณจะต้องทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืนและร่ำรวยตลอดโดยไม่ต้องพึ่งอย่างอื่น
ค่ะ
นั่นคือน่ะ
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยที่สุดแต่ตอนนี้คุณยังไม่เข้าใจไง
อืม
โอเคไหม
โอเค
<laughs> เหนื่อย
เข้าใจ
แต่ว่าอธิบายเหนื่อย
เหนื่อยดีครับมันจะเอาทุกอย่างแบบโอ้โหใหญ่ๆแล้วเอามาย่อให้คุณเข้าใจแล้วต้องเป็นภาษาที่คุณเข้าใจด้วยไง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม มันก็ยากไง
ได้ครับก็อันนี้ก็คือเบื้องต้น
ค่ะ
ถ้าพร้อมอยากจะต่อเติมก็ต่อเติมที่ท่านอาจารย์กล่าวแต่น้อยเราต้องไปเรียนรู้มากขึ้นแล้วครั้งต่อไปถ้ามันรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วค่อยเชิญท่านอาจารย์มา
อืม
สนทนากันอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับ
อืม